สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพุธที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด กันอีกครั้งนะครับ เมื่อมนุษย์ต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้ว เขาจะรอดจากนรกได้มาอยู่ในสวรรค์เป็นลูกของพระเจ้าที่บริสุทธิ์เมื่อไหร่ หนึ่ง วิญญาณออกจากร่าง ตาย สอง ทันทีตอนที่ยังมีลมหายใจอยู่ เพียงแค่เราเชื่อพระเยซูเราก็ได้รับสิ่งนี้แล้วครับ คือตัวจริงๆ ตัวเป็นๆของเรา วิญญาณของเราได้พักสงบอยู่กับพระเจ้าในสวรรค์แล้วทันที ขณะที่ดำเนินชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ เพียงแต่รอวันที่พระเยซูคริสต์จะกลับมารับเราจะปรากฏอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราแบบชั่วนิรันดร์ก็คือเราจะได้รับร่างกายใหม่ ร่างกายที่เป็นขึ้นจากความตาย ร่างกายที่เป็นอมตะ ไม่ต้องเจ็บป่วย ไม่ต้องเจ็บปวด ไม่ต้องมีความตายอีกแล้วครับ เป็นร่างกายที่เป็นขึ้นจากความตาย เหมือนพระเยซูที่เป็นขึ้นจากความตายในวันอีสเตอร์นั่นแหละครับ เหมือนเลย เราจะมีร่างกายใหม่เป็นอย่างนั้นแหละครับ ทางฝ่ายวิญญาณได้รับเรียบร้อยแล้วทันที หมดแล้ว แต่ในขณะที่เรายังอยู่ในร่างกายนี้อยู่ เรายังอยู่ในร่างกายที่จับต้องมองเห็นได้อยู่นี้ ถ้าเราทำตามสามขั้นตอนที่ควรทำ คือรับรู้ วางใจ และอธิษฐานตามที่พระเจ้าแนะนำ สิ่งที่เราจะได้รับในขณะที่ดำเนินชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ผลประโยชน์ที่จะได้รับ พระเจ้าสัญญาไว้ก็คือ สันติสุขที่เกินกว่าความคิดของมนุษย์ที่จะเข้าใจ จะปกคลุมอยู่เหนือความคิดจิตใจของท่าน ครบถ้วนบริบูรณ์เลยครับ แล้วเริ่มต้นฝึกฝนวางใจในพระเจ้า พระเจ้าบอกอย่างไรก็เชื่อตามนั้น พระเจ้าบอกไม่กลัว ก็ไม่กลัว พระเจ้าบอกให้อธิษฐาน ก็อธิษฐาน วางใจแล้วก็เริ่มต้นอธิษฐาน พูดคุยกับพระเจ้าไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ประโยชน์ที่จะได้รับก็คือความสุขมากขึ้นในชีวิต ปัญหาต่างๆ ระหว่างดำเนินชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ พระเจ้าก็จะนำพาเรา ถ้าตามภาษาไทยเขาก็เรียกกันว่า พระเจ้าสามารถดลบันดาลช่วยเราได้ แทนที่เราจะทำคนเดียว แทนที่เราจะทำมาหากินตัวคนเดียว แก้ปัญหาด้วยตัวคนเดียว แต่ตอนนี้มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ มีพระเจ้าสถิตอยู่กับเราถึงสามองค์ คือพระเจ้าพระบิดา พระเจ้าผู้เป็นพ่อ พระเจ้าพระบุตร ผู้ช่วยให้รอด คือพระเยซูคริสต์ และพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่เลี้ยงเรา ทั้งสามพระภาคสถิตอยู่กับเรา ในตัวเรา ในวิญญาณของเรา นำพาเราเดิน แล้วท่านจะกลัวอะไรตอนนี้ ท่านก็จะมีความสุขมากกว่าเดิมครับ พระเยซูบอกเกิดเป็นลูกพระเจ้าแล้วไม่ต้องกังวลเลยว่าจะเอาอะไรกิน เอาอะไรดื่ม เอาอะไรนุ่งห่ม ไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหาต่างๆเลย เพราะว่าพระเจ้ารู้แล้วว่าท่านต้องการอะไร สิ่งใดจำเป็นในชีวิตของท่าน ในการดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้ พระองค์ทรงรู้ก่อนล่วงหน้าแล้ว แล้วพระองค์จะให้กับท่านแน่นอน ท่านเคยเห็นนกกระจอกมันอดตายไหมครับ พระเยซูทรงยกตัวอย่างเมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว บอกว่าดูตัวอย่างจากนกกระจอกสิ นกตัวเล็กๆมันยังไม่อดตายเลย พระเจ้ายังเลี้ยงดูมันเลย แล้วท่านเป็นลูกพระเจ้ามีค่ากับพระเจ้ามากขนาดไหน พระเจ้ารักท่านมากขนาดไหน พระเจ้าจะไม่เลี้ยงดูท่านมากกว่านั้นอีกหรือ แต่ถ้าท่านดำเนินชีวิตด้วยตัวเอง คนเดียว มีทั้งกิเลสตัณหา มีทั้งความอยาก มีทั้งการล่อลวงต่างๆให้ทำชั่ว ซึ่งทำให้เกิดความทุกข์ในการดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้ ปกติโลกใบนี้มันก็ทุกข์อยู่แล้วนะครับ ท่านก็ไปทำให้มันทุกข์มากขึ้นนั่นเอง ยกตัวอย่างเรื่องโลภ ปกติไม่โลภ มันก็ทุกข์อยู่แล้ว นี่ถ้าท่านไปโลภ มันก็ยิ่งทุกข์มากขึ้น อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือประโยชน์ที่จะได้รับจากการทำสิ่งต่างๆที่ควรทำ ที่พระเจ้าแนะนำให้ทำ คือเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอด รับรู้ วางใจ และอธิษฐาน ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาที่รัก ขอบคุณพระองค์สำหรับความรัก ความรอด การกลับคืนดีกับพระองค์ ผ่านทางพระเยซูคริสต์ ขอบคุณที่อยู่กับเราทุกวันทุกเวลา ชี้ทาง นำทาง ให้คำปรึกษาในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของเรา ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์